อืม
โหมดอะไรไม่รู้เล่นดูบอกก็รู้
หมดโดดร่มเหมือนกันพี่ แต่แค่อันนั้นมันจัดอันดับอันนี้ไปธรรมดา แล้วใครพาโดดอ่ะ
ไม่รู้ฮะ
พี่อ่ะ ใช่พี่พาโดด ตรงนี้เลยเหรอ เดือดนะ เดือดนะพี่ตรงเนี้ย โอ้คิดผิดไหมเนี่ยที่มาตรงเนี้ย โอ้โหวิ่ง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 พี่ข้างหลังผมเต็มเลยคนอะ ข้างหลังเต็มเลยพี่คนอะ
หลังแชมป์เหรอ
ใช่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 ตรงมาทางนั้นเต็มเลย ข้างหน้าคือเต็มเลยอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออ ยิงอะมาร์กด้วย
ลูกซอง ไป
โอ้ยเฮ้ยอืม โอ้ย
โอ้ยดาวอีกแล้ว
เดี๋ยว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 เอาอย่ามาดาวในตอนนี้
Missile bombardment.
โอ้ยเอาแตกคู่อีกทีนี้ เอาไปเล็งห่านอะไรตรงนู้น
Head to the target.
เรากำลังจะ ตายกันหมด
Enemy spotted.
ใช่ แย่แล้ว มันมาหาผมแล้วพี่
พี่กำลังจะโดนหักคอ
ผมกำลังลงหลุมตาย
แวบ
bye bye
โดนหักคอ
แตก
5 minutes later.
โอเคเดี๋ยวผมตามไป
สะดวกของยังไม่มีใครเก็บ
สวย โอ้โห ได้ปืนทองขอบคุณครับ โอเคได้เข็มชุบเยี่ยม พี่เอาเฮ้ยเดี๋ยว โอ
โด้น
ย
The safe zone is shifting.
ตกใจ
Enemy spotted. Enemy squad wiped out.
นี่หน้ามันไส้
ตอนใน M700 ว่ะ
Come to my defense.
เฮ้ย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 
I swall.
โดนอีกแล้ว
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
สวิตสวิต
นี่ไงล่วงไปหนึ่งตัว ไม่ต้องหลบไอ้ห่าน คนเขากำลังเก็บของ
Satellite scan in
นิสัยอ่ะเฮ้ยพี่
เออ ป่า
ข้างๆ อีกตัวนึงระวังด้วย
ดาว
มันดาวเหรอพี่ดาว
มัน ลวงไปแล้ว
โอ้โห ขอมองรอบๆก่อน
เก็บกล้อง
ดูรอบๆด้วยพี่เผื่อมีคน
Using a bandage.
ยิงแป๊บ
โอ้ชิลมากเลย นั่นคนปะวะ
ต้อง
Enemy hit.
สวย
คน คน
อ๋อก็ผมเป็นกระสุนไอ้เนี่ยกระสุนไดนาไมต์อ่ะ
ฮะ
มันจะเผาไปเรื่อยๆอ่ะ มันเป็นกระสุนเผาอ่ะของผมอ่ะ จะตอดไปเรื่อยๆจนกว่าจะตายอ่ะ
บีบแต่
ไม่ต้องการขึ้นอ่ะรถไม่ได้ช่วยอะไรเลย
โอ้ยไม่ขึ้นเว้ย
เออ พี่ปักกิ่งหน่อยดิ ปักกิ่งได้ไหมตอนเนี้ย
อีก5 วิ
ของผมพร้อมบอมได้ทุกเมื่อ
โอเคปักแล้วล่ะ
Satellite scan in progress.
เคลียร์
โอ้
ค่อนข้างที่จะ
บอกเลยว่าสะอาดมากสะอาดมากอ่ะ เดี๋ยวไปสองคนก็ตายอีกเชื่อผม เราอยู่ที่สูงไว้ดีกว่า
อืม อ๋อ
The safe zone has been redefined.
ตอนนี้จบเล่นเสร็จก็น่าจะพอมาก่อนนะพี่ เจ็บหู
มาทุ่มแล้ว
แม่งมันหนีบ นั่นไงผมว่าแล้ว
เราจะตามไปกันเนี่ย สไนเปอร์สอง
Wait for me to reload.
พี่เจอตัวอะไร
อ๋อกำแพงรั้วไม้
โอ้ยิงกันยับเลยอะ
วิ่งตามใจ
Wait for me to reload.
โอเคปักเสาไปละ
Satellite scan in progress.
โอเค ปักกิ่งได้เลย
ปักแล้ว
Weapon here.
ปืนอะไรวะน่ะ
Weapon here.
โอ้โห ไม่ค่อยชินเท่าไหร่ปืนเนี้ย
Wait for me to reload.
VSS แบบไม่
The safe zone is shifting.
รัว
มีคนอยู่ข้างหน้า
โอเคพี่ได้เวลาจ้วง
อยู่ในนี้ป่ะ
อยู่ในนั้นอะมั้ง ในรูอะ
นี่ไง
พี่เห็นก็รอเลย
ที่มา
พี่เห็นก็เอาเลย
ที่เห็นในเรดาร์ไงไม่เห็นตัว ก็เป็น
มันจบแล้ว
เราก็เพิ่งวิ่งผ่าน
เฮ้ย
เราก็เพิ่งวิ่งมากันนี่หว่า
เออ
อย่าเพิ่งโดดลม
โอ้แสบดากพี่บอกเลยแสบดาก มันจะหลบไหนมันจะหลบไหน
Missile bombardment on its way.
โอเคผมบึ้มละ เอาไว้ลดเกาะโดยเฉพาะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
Enemy spotted. Target eliminated.
ฮานฮานฮาน
Weapon here.
ตายเลยตายเลยมาตายเลยมาตายเลย
อืม เอาเลย
The safe zone has been redefined.
ไหนวะ
ตรงนี้ตรงนี้ เก็บเก็บ
Manifest yourself. Ice wall.
Taking fire!
Enemy spotted.
Head to the target. Enemy spotted!
ตีตี น็อกไหมพี่ข้างบนนั่นอะ
โอเค ตัวข้างบนล็อกหน่อยก็ดีวิ่งมากันเต็มเลย
โอ้โหไม่ตาย ครับ ใครยิงวะ
Enemy spotted!
อุ้ยเฮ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 ้ย พี่ใกล้ๆตรงนี้ก็มีใกล้ๆแถวนี้ก็มี
แป๊บที่ไม่รู้โดนตรงไหนยิง
Enemy spotted!
Loadout airdrop incoming.
โอ้โหมันเข้าไปรู เฮ้ย
The safe zone is shifting.
พี่อย่าบอกนะว่าไอ้ตัวนั้นมันบุกเข้าไปอ่ะ
อืม
เอ้าพี่เราว่าเราไปทางนี้ดีกว่าเห็นตัวหนึ่งเข้าไปเมื่อกี้
เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้า
Enemy spotted!
สวยพี่
มีไหม
ไปดีกว่าพี่ ขึ้นค้างนี่
เรดาร์ใช้ได้อีก5 วิ
โอ้ข้างบนนี้พี่บนนี้บนนี้
Head to the target.
แป๊บแป๊บ
เห็นอยู่สองตัว
ครับ
Satellite scan in progress.
โอเค ปักละ
ข้างหน้าระวังด้วยพี่ เห็นอยู่ประมาณ2-3ตัว
วาง
เฮ้ยมีตัวหนึ่งเหมือนมีตัวหนึ่งพี่เหมือนมีตัวหนึ่ง ข้างหน้าข้างหน้า
ตั้งโลกไป
มันยิงไหนมันยิงไหน
Taking hit! I'm down!
ไม่เห็นไม่เห็น ไว้ข้างหน้าข้างหน้า ในบ้าน
โอเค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 
นั่นแหละ ที่นี่
Mega kill!
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครมา
ไม่มีเพื่อนเรา เอาหมดทีมเลยทีนี้
พี่โอ้โห อะไรวะ พี่ชุบได้ไหม
ตัวเองไม่ได้
อ้าว
ต้องรอเพื่อน
ทีมเพื่อนไปกันสองตัว มันมาหาพี่แล้ว
มาเก็บศพ แชมป์
The safe zone is shifting.
ใช่แล้วมันจะมาล่อพี่ด้วย ถ้ามันเดินผ่านเมื่อไหร่
ไม่เห็น เอ้า เกิดอะไรขึ้น
เงียบๆไว้ก็ดี
ที่หลุดเกม
อ้าว
ที่ได้เกิดอะไรขึ้น
หลุดเหรอ
ไปเด้งออก หลุดออกมา
อ้าวเข้าทันไหมพี่
ครับกำลังเข้ามาอยู่
เอามึงไม่เห็นจริงดิเอา
อยู่ๆก็หลุด
โอ้หกฝ่ายเอ้ย เห็นทีนี้เห็นสองตัวเลย
จบเกม เร็ว
โอ้โห โอ้ย50 นาทีโอ้ทีห้าอีก50 วิไม่ทันแล้วล่ะพี่ผมอ่ะ
เก็บเร็ว
ไม่มาด้วยกันเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยแหละ
The safe zone has been redefined.
นั่งแอบดีๆ พี่เกือบนาทีเลย
The safe zone is shifting.
เอ้ยเมื่อไหร่จะเกิดเนี่ยเฮ้ย20 วิอ่ะ เอาให้มันอยู่นิ่งๆไปก่อนอ่ะ โอ้โห10 วิพี่ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยอย่ามาทางนี้ อยู่เฉยๆ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่ ไป
โอ้โหพี่
ชื่อที่มันเป็นสี
แย่มากเลย จุดนี้คือแย่มากบอกแค่เนี้ย
อืม
โอ้โห
ต่อหน้าต่อตา
ฆ่ากูดีกว่าอย่างเงี้ย
Wait for me to reload.
Enemy spotted!
The safe zone has been redefined.
โอ้ยเกือบแตก
The safe zone is shifting.
Target eliminated.
เอ้าชนะ
เอา
ชนะ
โอ้
มันกรุ๊ปสุดท้ายพอดี
อืม
มันจะชุบผมเลยไปซ้ำต่อเลยไง
มีชื่อ
สวย
โอ้ MVP
เย็ด